ก็ขับอยู่นี่สามสิบปีขับวินเนี่ยก็เห็นแบบทุกอย่างแหละคือว่าแต่ถ้าเรื่องคนไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือพูดถึงก็น่าสงสารเพียงแต่ว่าแต่มันมีมีบางคนที่ว่าว่าติดยาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มันสบายมีข้าวแจก
เขา อืม
มีเงินแจก
อืม มีเงินแจก
ใครจะอยากทำงานล่ะคะจริงมา
อืม
ถ้าบางแบบหนักๆก็คือถ้าเขาเมาหนักๆเขาก็จะมาขอตังค์
อืม เขาบอกว่าคนไร้บ้านเนี่ยเอ่อมารับข้าวแล้วก็เอาไปขายนี่ป้าคิดว่าไง
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อใช่ใช่ไหมครับ
คนละใช่ใช่คุณไปแถวไอ้เสาชิงช้านะ
อ่า
เสาชิงช้าเขาจะรับมาทีเยอะๆเข้าอะนะ
ครับ
รับมาทีเยอะๆก็มาเดินขายกล่องละสิบบาท
อืม
อืม
เขาเขาเขาทำกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยทำให้คนที่เขาลำบากจริงๆก็
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินไปด้วย
ใช่อย่าพูดเลยป้ายังรับแจกเลย
โอเคครับ
<laughs> เรื่องยอมรับ
คือหาอาชีพให้ทำอะไรเสร็จสรรพแต่เขาก็กลับมาเหมือนเดิมกลับมาเพราะว่าคล้ายๆว่าเขายึดติดอย่างเงี้ยรักสบายรักอิสระอะไรอย่างเงี้ยบางคนบางคนบางคนอ่ะมีมีฐานะนะพ่อแม่มีฐานะแต่ออกจากบ้านมาที่เห็นเห็นน่ะนะไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกับทางบ้านอ่ะคือแต่พอเรารู้ว่าเขามีฐานะดีก็คือตอนที่แบบตอนเขาเสียแล้วก็มีเขาติดติดพวกยาเสพติดพวกอะไรนี่เขาเล่นยาเยอะแล้วอะไรเนี่ยช็อกอย่างเงี้ยพอดีญาติเขามาโอ้เขาบอกบ้านมีฐานะแต่แบบอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาออกมาแบบสิบปียี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ย
ผมชื่อสมพงษ์มุ่งดีครับ ผมเกิดสองสี่เก้าหก
ชื่อธนวรรณ ฉลาดล้ำสกุล อายุ เจ็ดสิบ ปี
ผมกำพร้ามาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
พ่อแม่ตายตั้งแต่เด็ก
ครับ
แต่ผมอายุเจ็ดขวบ
ทีนี้มันโควิดเขาไม่มีงาน
อืม
ไม่มีงานก็ แล้วก็หาหาหาไม่มี พอพอพักหลังเขาก็ไม่ให้ทำ
อืม
ก็เลยออกมันอยู่ที่สำหลวง นอนนอนกลางคืนนอนอยู่ที่นั่น
ไปสมัครงานก็ไม่เอา ตาซ้ายมันบอดสนิทแล้วดูไม่
ไม่แคร์หรอกก็รู้ว่าเขาดูถูกไปอาศัยเขาอยู่อะนะ
ไม่แคร์ใช่ไหมครับ อืม
เออก็เขาจะพูดยังไงก็ช่างเออไม่แคร์
อาไม่แคร์อยู่แล้ว เขา
ไอ้คนที่มองก็ไม่ดีกว่าผม
อืม
บางคนก็บอกโอ้ไปกินข้าวทำไมแบบสภาสงเคราะห์นั่นนะ
อา
ไม่มีเงินปัญญากินเนี่ยมึงก็พูดไปผมไม่ว่าเขานะ
ครับ อืม
ถ้าเขารู้ว่าคงไม่พูดแบบนั้น
อืม
นี่เรื่องจริง
ครับ
ถ้ารู้ไม่จริงอย่าไปไปพูดจาแบบนั้นอืม
อืม บางทีมันทำลายความรู้สึกใช่ไหมครับ
เออจะมาถ้ารู้ไม่จริงอย่าไปพูดแบบว่าดูถูกคนแบบโอ้อันนี้
อืม
ตามันก็ดีอยู่ทำไมเงี้ยทำนองเนี้ย
อืม
เพื่อนเพื่อนแนะนำเขาก็แนะนำให้มาลองทีนี้ก็เลยเจอ เจอแฟนที่ทำงานเนี่ยแล้วก็เลยย้ายไปอยู่ด้วยกันเขา
อ๋อ อ๋อ อ๋อมาเจอแฟนที่ทำงานด้วยอืมเออก็ดีขึ้น
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าดีขึ้น
แต่ผมผมชอบงานแบบเนี้ย
อ๋อชอบงานแบบนี้ด้วย
มันไม่มีงานทำก็ช่วย
แล้วก็ได้เงินด้วย
แต่เงินก็ช่วย สังคมไปดีผมว่าดี
อืมอืมอืม
อืม จริงๆผมอยากจะทำแบบนี้ดี
ครับ
มันก็ไม่นั่งหนาอะไรมันจะ
ที่เรารู้จักที่นี่ก็เพราะเพื่อนเรา
ครับ คือเพื่อนนั่นก็ไปไหนไม่รู้นะ
อืม
ผมไปผมไปนอนโรงพยาบาล สามเดือน
ครับ
แล้วออกมาเขาหายไปแล้ว
ผมเคยไปถามคนคนหนึ่งเขาบอกว่า คนไร้บ้านเนี่ยอันนี้ผมเคยถามชาวบ้านปกตินะครับเขาบอกว่าคนที่ไร้บ้านเนี่ย
อ่าอ่า
ควรจะได้รับการช่วยเหลือไหมแต่เขาจะกอบเอ่อตอบกลับมาว่าถ้าเกิดช่วยเหลือไปก็กลับมาเหมือนเดิม
เออ <chuckles>
อันนี้จริงไหมครับ
แต่ก็แล้วแต่บางคนอะเนาะ
อืม
เออบางคนก็ไม่ยอมทำอะนะ
อืม
บางทีมีมีเข้ามานะได้สักสองสองสามวันสองสามเที่ยวก็ไม่เอาแล้ว
ก็ไม่เอาก็กลับไปเหมือนเดิม
เออ เออ
อืมทั้งที่ก็ทั้ง
มีเห็นก็เห็นอยู่คนหนึ่งแต่เขาเป็นประเภทสองอ่ะ
อ๋อประเภทสองเข้าใจครับอ๋อ
เออ <chuckles> เขาก็เลยไม่ทำ
ลุง
หัวหน้าพูดถูก
ลุงคิดว่าคุณเขาเขาพูดจริงไหม
เขาก็พูดถูก มันส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
อืม
นี่เรื่องจริงนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
<chuckles> ครับ
นี่ยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อีก
อืม
เป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยเรื่องจริง
อืม
อย่างคนที่ อยู่หัวลำโพงเนี่ย
ครับ
ไม่ทำงาน
อืม
ดีนะ
ครับ
มือแตะมือเท้าตีนดี
อืม
แต่ไม่ทำงานมารับข้าว
อืมมารับข้าวอย่างเดียว
แล้วเอาข้าวไปขาย
อืมเขาบอกว่าคนพวกนี้ฉลาด
ก็เข้าแถวบางทีได้มาสองกล่อง
อืม ครับ
เข้าแถวอีกได้มาสองกล่องเอาไปขายเขา
อืม
สิบบาทนี่นี่หัวลำโพงก็ไม่ให้แจกนะ
อ๋อ อืม
ตำรวจรถไฟไล่นะ
อืม
และคนที่ดีๆเดือดร้อนไปด้วย
ใช่ครับ
คนคนเดียว
อืม
ชื่อเบญจมาศพางามนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการจ้างวานข้าค่ะ โครงการจ้างวานข้าเนี่ยเป็นโครงการที่จัดงานให้กับกลุ่มพี่น้องประชากรคนไร้บ้าน แล้วก็ กลุ่มคนจนเมืองให้เขาได้มีงานทำงานที่เราให้เขาทำเนี่ยจะเป็นงานเกี่ยวกับการทำความสะอาดในพื้นที่สาธารณะร่วมกับสำนักงานเขตในพื้นที่กทมค่ะ อีกหน้างานหนึ่งของเราเนี่ยจะเป็นงานเกี่ยวกับการทำความสะอาดตามบ้านออฟฟิศร้านอาหารคอนโด คือจริงๆเนี่ยโครงการของของของเราเนี่ยทำงานเกี่ยวกับคนไร้บ้านอยู่แล้วเนาะเดิมทีเนี่ยเราก็มีการแจกอาหารเหมือนคนอื่นๆที่เขาทำกันนะคะหรือว่าสวัสดิการในเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาลพาเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทีนี้เนี่ยเราก็เกิดคิดว่าเออมันจะมีจุดไหนบ้างที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตเขามันดีขึ้นกว่าเดิมเราก็เลยคิดว่างานนี่แหละมันน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับเขามากที่สุดอะค่ะเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเข้าไปพูดคุยกับพี่ๆที่สำนักงานเขตอะค่ะฝ่ายรักษาความสะอาดเนาะแล้วก็พูดคุยว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยมีพื้นที่ตรงไหนบ้างที่ต้องการที่จะหาคนมาสนับสนุนในการทำงานทำความสะอาดเนี่ยค่ะเก็บขยะกวาดใบไม้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่อยู่ในพื้นที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทีนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยแล้วก็ว่าเราเนี่ยโครงการของเราเนี่ยอธิบายตัวโครงการให้ให้กับทางฝ่ายรักษาความสะอาดของทางเขตเนี่ยเขาเขาได้ทราบเนาะพอเขาทราบเรื่องเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการทำตารางงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้กลุ่มคนของเราเนี่ยเข้ามาทำงานแล้วก็ได้ได้รับเงินค่าจ้างผ่านผ่านงานตัวนี้ไปค่ะเกณฑ์ของเราเนี่ยหนึ่งต้องเป็นคนไร้บ้านอย่างอย่างที่ตัวโครงการเราบอกไว้สองเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มคนจนเมืองเนาะหรือว่าเป็นผู้สูงอายุอะค่ะที่เขาต้องอยู่คนเดียวเพียงลำพังเป็นกลุ่มที่แบบต้องดูแลลูกป่วยสามีป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้มีรายได้ที่ไหนก็จะมีคนในสังคมที่เขาเล็งเห็นเนาะเล็งเล็งเห็นเอ่อประประประเด็นตรงเนี้ยที่หรือว่าโครงการตรงเนี้ยที่ที่เราทำอะค่ะว่าเราทำเนี่ยเพื่อต้องการที่จะทำยังไงกับคนกลุ่มเนี้ยที่เข้ามาอยู่กับเราเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาเขาให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นอย่างคนไร้บ้านเนี่ยก็เก็บเงินจากตรงเนี้ยแล้วก็ไปเช่าห้องอยู่ได้ค่ะพอเขาเช่าห้องอยู่ได้แล้วเนี่ย คุณภาพชีวิตเขาก็ดีขึ้นเนาะนอนในที่ที่ปลอดภัยขึ้นกินอิ่มนอนหลับอยากกินอะไรก็ได้กินเอ่ออยากจะขอแรงสนับสนุนโดยการเอ่ออาจจะโอนเงินหรือว่าเป็นสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากับเราได้ให้ให้กับตัวโครงการของเราได้อย่างเงี้ยค่ะเข้าไปดูข้อมูลเอ่อการโอนเงินหรือว่าเอ่อการบริจาคของหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดจ้างงานทำความสะอาดตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่โครงการจ้างวานค่าค่ะเป็นเพจ Facebook ค่ะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก แปด ห้า เก้า แปด ค่ะ